แนะนำคณะนี้หน่อยนะคะ หลักสูตรการเรียนของรามคำแหงในคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ ปี 65 นะคะ เปลี่ยนหลักสูตรค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Eda Alinda ค่ะ ในวันนี้นะคะก็อยู่กันในช่วงของเรียนไปเล่าไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะเอด้าก็จะพูดถึงหลักสูตรการเรียนนะคะ ของรามคำแหงในคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่เข้ามาใหม่นะเอด้าก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเอด้านะคะ ก็เรียนอยู่มหาลัยรามคำแหงนั่นเองค่ะ ใน EP 0 นะคะเอด้าได้บอกว่าเอด้าเป็นนักศึกษา Pre-degree ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยเอด้ารหัส 61 นะคะ และในคลิปที่แล้วนะคะเอด้าก็ลงไปแล้วนะคะเอด้าไปทำเรื่องเทียบโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เอด้าก็รหัสนักศึกษาปี 64 นั่นเองค่ะ หลังจากที่มีคนเรียกร้องมาเยอะมากนะ อยากให้พี่เอด้านะคะ แนะนำคณะนี้หน่อยนะคะ ปี 65 นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนหลักสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะงั้นถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกนะคะ ว่าเอด้าเป็นนักศึกษารหัส 64 นะคะ แล้วก็รหัส 65 นะคะ มีการทำการเปลี่ยนหลักสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อย มันก็อาจจะคล้ายๆนะคะ ประมาณ 50-50 ประกันนะ ที่มันคล้ายกันนะคะ รหัส 65 เนี่ยมันอาจจะยากกว่านะคะเอด้าจะอธิบายแบบนี้ก่อนว่า ปีที่พ่อเอด้าเรียนนะคะ เป็นปริญญาตรีใบที่ 2 นะคะ รหัส 58 ก็คือหลักสูตรเนี่ยมีทั้งหมด 144 หน่วยกิตนะคะ แล้วก็หลังจากที่เอด้าได้ไปดูมาแล้วนะคะว่ารหัสของเอด้านะคะ ซึ่ง 64 นะคะ แล้วก็พี่สาวเอด้าเป็นรหัส 63 นะคะ ก็เรียนทั้งหมด 139 หน่วยกิตค่ะ มันลดลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ปีรหัสปีหน้านะคะ ก็คือปี 65 นะคะ หลักสูตรเนี่ยในคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 139 หน่วยกิตค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยกิตที่เราจะต้องเก็บให้ครบนะคะ ระหว่างที่เราเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวได้จะมาไล่ให้ฟังนะคะว่ารหัสปี 65 นะคะ ปีหน้าเนี่ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะสำหรับใครที่จะเข้าใหม่รหัสหลังจากนี้ หลังจากที่ได้ลงคลิปนี้ไปนะคะ มันก็จะเป็นรหัส 65 แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปภาพไว้ให้ละกันนะคะ ตรงกลางหน้านี้เลยละกันว่าปีรหัส 65 นะคะ จะเรียนอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ฟังอีกทีนึง โอเคค่ะ เรามาดูกันที่ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปให้ทีละตัวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งไหนดีอะ ฝั่งนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้ฝั่งนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนที่เราจะไปดูหลักสูตรกันนะคะ ว่าวิชาเอกวิชาโทนะคะ เนื่องจากว่ามีน้องนะคะ ทักมาถามเอดาว่า ถ้าสมมติว่าเราเลือกวิชาเอกแล้วเนี่ย เราต้องเลือกวิชาโทด้วยหรือเปล่านะคะ วิชาเอกนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นตัวเอกที่เราจะต้องเรียนเหมือนกับว่าเรายึดภาษาอังกฤษไว้เป็นหลักใช่ไหมคะ อย่างเอดาเนี่ยเอดาเอกภาษาอังกฤษนะคะเอดายึดภาษาอังกฤษไว้เป็นหลัก ซึ่งจะเรียนเป็นเอกภาษาอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ยึดวิชาหลักเลยนะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ วิชาย่อยนะคะ วิชาโทเนี่ยเราจะเลือกเป็นของเอด้านะคะ จะเป็นภาษามาเลค่ะ เพราะว่าเอด้าเคยไปอยู่มาเลมานะคะ แล้วก็พูดภาษามาเลได้เรียนภาษามาเลได้อะไรแบบนี้นะคะเอด้าก็เลยเก็บเป็นวิชาโทมาเลเซียนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ของเทอมเอด้านะคะมีทั้งหมด 139 หน่วยกิตนะคะ ถึงจะเรียนจบได้ โอเค 139 หน่วยกิตนะคะ แล้ววิชาโทที่ได้เรียนนะคะ ในปีของเอด้านะคะจำเป็นต้องเก็บวิชาโททั้งหมด 18 หน่วยกิตค่ะ เพราะงั้นนะคะ วิชาเอกที่เราจะต้องเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมด 121 หน่วยกิต แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดวิชาเอก 121 หน่วยกิตขนาดนั้นนะคะ มันจะมีแบ่งแยกออกไปอีก มีวิชาเอกใช่ไหมคะ มีวิชาโท หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีแยกออกไปนะคะ ก็จะมีวิชาเอกเลือกนะคะ แล้วก็วิชาเอกบังคับ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวิชาเสรีนั่นเองค่ะ มันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เพราะงั้นนะคะในวันนี้นะคะเอด้าก็จะมาพูดถึงหลักสูตรวิชาเอกภาษาอังกฤษรหัส 65 ให้ฟังกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างหลักสูตรวิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะ ขออนุญาตดูโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าอยู่ในนี้นะคะ โอเค เราจะแบ่งเป็นแบบนี้นะคะ วิชาหมวดศึกษาทั่วไปนะคะ ทั้งหมด 30 หน่วยกิตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะลงวิชาไหนอย่างเช่น อันแรกเลยนะคะ เป็นกลุ่มวิชาพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะเราก็จะเลือกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แถวแรกนะคะ เขาบอกว่ามีราม 1101 1102 และ 1103 นะคะ จะมีวงเล็บว่าให้เลือกเรียนแค่ 1 วิชานะคะ เพราะงั้นใน 3 วิชานี้นะคะ เราเลือกมาแค่ 1 วิชาเท่านั้นนะคะ ส่วนวิชาอื่นเนี่ยก็คือจะต้องเรียนนะคะ แล้วก็อันที่ 4 กับอันที่ 5 นะคะ ก็ให้เลือกมา 1 เล่มเช่นกันค่ะ โอเค หมวดต่อไปหมวดที่ 2 นะคะ กลุ่มวิชาพัฒนาทักษะการเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 4 เล่มด้วยกันนะคะ ก็ให้เลือกมาแค่ 1 เล่มเท่านั้นค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะก็มี 4 เล่มด้วยกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้เลือกมา 1 เล่มเช่นกันนะคะ อันนี้จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยมันมีเลข 3 แค่ตัวเดียวนะคะ แสดงว่าหน่วยกิตก็คือ 3 เราเลือกมาแค่ 1 เล่มอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเขียนอยู่แล้วนะคะ ว่าวิชาไหนต้องเลือกหรือว่าวิชาไหนต้องลงทุกตัวนะคะ โอเค กลุ่มวิชาที่ 3 นะคะ ก็คือกลุ่มวิชาพัฒนาทักษะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นรามซะส่วนใหญ่นะคะ ของเทอมที่ได้สอบนะคะ ก็มีแค่เล่มเดียวนะคะได้เรียนแค่เล่มเดียวนะ อันนี้ก็คือแบบเยอะมากๆ เราจะต้องเรียนรามทั้งหมด 30 หน่วยกิตเลยนะคะ เพราะงั้นอ่ะก็จะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าของเทอมไม่ได้เรียนแค่เล่มเดียวก็คือ 3 หน่วยกิตเท่านั้นค่ะ โอเค เรามาอยู่กันที่หมวดที่ 2 นะคะ หมวดแรกคือวิชาทั่วไปนะคะ หมวดที่ 2 จะเป็นหมวดวิชาเลือกเสรีนะคะ ของเอด้าตอนที่เลือกเสรีเอด้ามีทั้งหมด 9 หน่วยกิตนะคะ อันนี้เขาก็ลดลงมาให้เหลือแค่ 6 หน่วยกิตค่ะ ก็คือแค่ 2 เล่มเท่านั้นนะคะ โอเค ตรงนี้หมวดแรกผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้เรามาอยู่กันที่หมวดวิชาเอกนะคะ หมวดวิชาเอกนะคะ มีทั้งหมด 96 หน่วยกิตค่ะ เยอะนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เป็นวิชาเอกนะคะ อันนี้เป็นวิชาอะไรเอ่ย มองไม่ค่อยชัดเลยนะคะ วิชาแกนเหรอ อันนี้น่าจะหมายถึงวิชาบังคับนะคะ มันคับไปได้ขอเรียกว่าเป็นวิชาบังคับแล้วกันนะ วิชาบังคับนะคะ มีทั้งหมด 21 หน่วยกิตค่ะ ก็จะมีอิง2001 อิง2101 นะคะ อิง 2102 2401 2601 แล้วก็จะมี ENL นะคะ จะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาษาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ENL นะคะ ENL ไหนนะ ยังไงเจอแล้ว วิชา ENL 2001 นะคะ เป็นวิชา Introduction to Language นะคะ จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษานะคะ วิชานี้ยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ วิชาต่อไปนะคะก็คือ ENS 3302 ค่ะ วิชา ENS นะคะจะอยู่ในหมวดของ โอ้ถ้าเรามานั่งหาแบบนี้มันเสียเวลามากเลยอะ ว้าวได้เจอแล้วค่ะทุกคนวิชา ENS 3302 นะคะ คือวิชา Introduction to Translation ค่ะ Introduction to Translation นะคะ Translate นั่นเองค่ะ ก็คือการแปลภาษาอังกฤษเบื้องต้นค่ะ ยากไหม น่าจะยากอยู่นะ 3302 อุ้ยไม่ธรรมดานะคะเขาเอด้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มมานะคะ เขาบอกว่ารหัส 65 เนี่ยเป็นรหัสที่ท้าทายมากๆนะคะ เพราะว่ามีแต่วิชาแบบหินๆทั้งนั้น แต่ว่าก็ถ้าตั้งใจก็ทำได้นะคะ โอเค เรามาอยู่กันที่ต่อไปนะคะ เป็นวิชาเฉพาะด้านค่ะ เราจะไล่กันไปเลยนะคะ หมวดวิชาเฉพาะด้านค่ะ Eng 2002 Eng 2402 3101 3201 3301 3401 4201 4401 แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น ENL ค่ะ 2003 ENL 3104 ค่ะ แล้วลงมาตรงนี้นะคะ เขามีทั้งหมด 3 เล่มนะคะ แล้วก็ให้มาเลือก 2 วิชานะคะ เลือก 2 เล่ม มีทั้งหมด 3 ให้เลือก 2 นะคะ แล้วก็จะมี ENG 2901 นะคะ ENG ตรงนี้นะคะ ก็ให้เลือกเหมือนกันนะคะ ก็เอดาจะแปะไว้ให้นะ ก็ไปแคปมานะคะ แล้วก็เอามาดูนะคะว่าเราอยากลงวิชาไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ENG หมดเลยนะคะ มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 นะคะ ก็ให้เลือกมาแค่เท่าไหร่ 3 เล่มเหรอ อันนี้ก็ให้เลือกมานะคะ แล้วก็เป็นวิชาเลือกทั้งนั้นเลย ENS 4301 ENS 4302 4304 4305 นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นวิชาเอกเลือกนะคะ ทั้งหมด 18 หน่วยกิตค่ะ ให้เราเลือก ENG ENL แล้วก็ ENS นะคะ ระดับ 3,000 ถึง 4,999 ค่ะ รวมกันจำนวน 18 หน่วยกิตนะคะ ก็ให้เลือกมาทั้งหมด 18 หน่วยกิต เล่มละ 3 หน่วยกิตนะคะ วิชาเลือกนะคะ ก็ให้เลือกมาทั้งหมด 6 เล่มนะคะ เพราะว่าเล่มละ 3 หน่วยกิตเนาะ ก็คือ 6 3 18 นะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น 18 หน่วยกิตนั่นเองค่ะ ให้เราเลือกนะคะ ใครที่มีหนังสือนะคะ เอดาก็แนะนำควรจะมีนะคะในหนังสือ อันนี้จะเป็นหนังสือที่เอดาซื้อมาตอนที่เอดาสมัครเข้าตั้งแต่ปี 61 เลยนะคะอันนี้จะมีแบบวิชาบอกนะคะว่าเราควรจะเรียนวิชาอะไร วิชาอะไรหมายถึงอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ขยันไปหาในมร30นะคะ โอเค เราก็จะมาพูดถึงแต่ละตัวกันนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมียังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะพูดถึงไล่ไปเลยนะคะ ENG นะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ENL นะคะก็จะเป็นหมวดภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นหมวดภาษาอังกฤษทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษภาษาศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ENS นะคะ จะเป็นในหมวดของภาษาอังกฤษเฉพาะด้านค่ะ NS ก็มีความยากเหมือนกันทุกวิชามันยากหมดแหละถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านนะคะ แต่ว่าถ้าอ่านก็ทำได้ทุกเล่มนั่นแหละ <laughs> จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราตั้งใจเราทำได้หมดเลยนะคะ แค่แบบเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เพิ่มความพยายามขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเคเอด้าอาจจะแบบไม่ได้พูดทั้งหมดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้มันอาจจะยาวเกินไปเดี๋ยวด้าจะมาพูดสรุปแล้วก็ตอบคำถามของน้องๆให้ฟังแล้วกันนะคะ ที่ทักมาถามเอด้าอาจจะแบบไม่ใช่รุ่นน้องขนาดนั้นนะคะ เพราะเอด้าก็ตอนนี้เพิ่ง 19 นะคะ ถ้าเอด้าไม่ใช่น้องและไปแทนตัวว่าพี่กับใครเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าทักพี่มาเอด้าก็แทนตัวเองว่าพี่กลับไปนะคะ เดี๋ยวเอด้าจะมาพูดถึงคำถามก่อนละกันนะคะ ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น แต่ว่าอยากเข้าคณะภาษาอังกฤษเข้าได้ไหมนะคะเอาจริงๆแล้วเข้าได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มันก็แบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เพราะเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก ๆอยู่แล้วนะ ของเอด้านะคะ นับว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเอด้าเรียนข้ามข้ามข้ามมานะคะ หลายวิชาหลายหลายเนื้อหามากๆที่เอด้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วเราต้องมาอ่านในหนังสือเอาเอง ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าอยากเรียนคณะภาษาอังกฤษนะคะ เอกภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าเราจะต้องเพิ่มความพยายาม สมมุติว่าคนอื่นอาจจะพยายามแค่แบบ 3 เบอร์ 3 พยายามเบอร์ 3 อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องเป็นเพิ่มเป็นเลเวล 5 เป็นเลเวล 5 ไปนะคะ เป็นระดับ 5 ขึ้นไป เพิ่มระดับตัวเองขึ้นไปเลย เพราะว่าเราอาจจะยังไม่เก่งเท่าเขา แล้วก็ พัฒนาตัวเองขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะแบบให้สอบผ่านนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีพื้นฐานเลยเอด้าแนะนำอะไรนะคะ อย่างแรกที่ต้องมีเลยคือมีคำศัพท์ เพราะว่าคำศัพท์ในห้องสอบอะก็อาจจะมีทั้งพื้นฐานแล้วก็อาจจะมีทั้งระดับยากนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีคำศัพท์เลย เราก็ไม่สามารถทำได้เลยข้อสอบอะแต่ว่าถ้าเรามีคำศัพท์อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเราไปเจอคำศัพท์เนี่ยในห้องสอบเราจะยังพอเดาได้นะคะ เพราะงั้นคำศัพท์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราอาจจะยังไม่ต้องเก่งพูดหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราแค่แบบเอด้าอ่านเพื่อเข้าไปสอบ แต่ว่าเอด้าเรียนจากการ์ตูนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะคะ คือมันมีข้อแตกต่างกันระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัตินั่นเองค่ะสำหรับที่จะสอบนะคะ เราก็ต้องอ่านในหนังสือนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะต้องฝึกจากอย่างอื่นที่มันสนับสนุนการใช้ในชีวิตจริงมากกว่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงวิชาเอกภาษาอังกฤษยากไหมนะคะ ที่บ้านเอด้า4คนนะคะ พ่อแม่เอด้าแล้วก็พี่สาวนะคะ ทุกคนเรียนเอกภาษาอังกฤษโทมาลายูหมดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเอด้านะคะ ภาษาอังกฤษเอกภาษาอังกฤษยากไหมก็ ก็ยากนะคะ เพราะว่าไอด้าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นอย่างที่ได้บอกไปนะคะ3คนไอด้าว่ายากนะคะ ส่วนอีก3คนนะคะ พ่อแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยว่าไม่ยากค่ะ ที่บ้านเอด้านะคะ3คนที่ไม่ใช่เอด้านะคะ เป็นคนประเภทที่ขยันอ่านหนังสือมากๆนะคะ ส่วนเอด้าไม่ใช่ค่ะ โอเค ก็เลยไม่ได้ยากสำหรับพี่สาวเอด้าแล้วก็พ่อแม่นะคะ เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในหนังสือนะคะ ถ้าสมมติเราเข้าเรียนเราอาจจะได้เนื้อหาแล้วก็ได้คะแนนช่วยจากในห้องเรียนด้วยนะคะ ส่วนเอด้าไม่เคยเข้าเรียนแล้วก็ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่ด้วย นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือนั่นแหละ ถ้าสมมติเราอ่านหนังสือเราก็ทำได้ จริงๆนะคะ อันนี้ก็คือตอบเอกภาษาอังกฤษยากไหมนะคะสำหรับเอด้าก็ยากนิดหน่อย มันอยู่ที่ความพยายามของแต่ละคน แล้วก็ความขยันของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ความตั้งใจของแต่ละคนด้วย บางคนอาจจะไม่เก่งเลย แต่ว่าขยันอ่านหนังสือมากตั้งใจมากนะคะ ก็ทำได้ แล้วก็ได้เกรดดีด้วยนะคะ ได้เกรด A อะไรแบบเนี้ย ได้เกรดที่ดีๆนะคะ ไม่ใช่ตัว D dog นะ โอเค หมดยังอะคำถาม โอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับที่ได้รวบรวมให้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาหรือว่าทักไปหาเอดาที่ IG ส่วนตัวได้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอดาด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย